นี่ก็ได้ครับ
นะครับขนมจีนเราเหลือนะครับ แต่ว่าน้ำยาหมดนะครับสี่ นี่นะครับ
ข้าวข้นมันอร่อยแต่ว่าต้องคำนวณขนมจีนด้วย
ครับแล้วก็น้ำยาหมดนะครับ เหลือแต่ขนมจีน นะครับ ก็เอาตอนมันไปครับสี่
ก็บอกว่าเส้นขนมจีน
เออ เส้นขนมจีนบ่ เออ บัดนี้ได้แต่ตอนมันนั่นแหละ นี่นะครับ มีแต่ตอนมันนะครับสี่
โอ้ยกระเป๋ามันน้อยกระเป๋ามันน้อยเอา
เอา เอาละครับไปแล้วครับ
สี่ บอกว่าถังละ25 โลเนี่ย
เออ
จีนมาแค่ขนมจีนมา
ขนมจีน100 โลบ่
ถังละ25 โล
เหลือแต่ตอนครับสี่ เหลือแต่ ขนมจีนนะครับ เหลือแต่น้ำหมดแล้วครับสี่ น้ำ คนเยอะคนเยอะ
จีจีว่าท่านแล้วยาวแล้ว
นี่งานอะไรเนี่ย รู้จักไหมว่างานอะไร
วันเกิดพระครู
โอ้ แล้วผมไม่รู้เลย วันเกิดพระครู อ๋อ ครับ
ปุ้นได้อยู่ครับได้อยู่เพิ่นแจกเลยครับ
ไปกินเจ
เข้าไปของใน
พี่ชัยอันนี้ใช่งานวันเกิดพระครูไหม
ใช่ วัดกุดเรือคำ เย็นนี้เขาจะปูดจุดพลุมั่งเย็นเนี่ยผู้ใหญ่
ที่มันจะมีส่งน้ำ
ใช่
อ๋อ ครับแล้วก็ขายดีกันทุกร้านเลยนะครับ FC นะครับ
เนี่ยเอาให้บอกคุณเอง
วันนี้ก็ขายดีกันทุกร้านเลย เออ เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ ขนมจีนเยอะนะครับ FC แต่ก็ไม่พอนะครับ ไม่พอน้ำหมดก่อนนะครับ FC โดนเอาไปเมื่อกี้นี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ FC กะละมังหนึ่ง เออเอา โอ้จี่ข้าวหมดแล้วก็จี่
จ้า หมดแล้วจ้า
กินปลาหมึก
จ้าหมดกับเขาตัวบัดนี้
โอ้ ครับ ข้าวหมดแล้ว
น้ำกวางไปทางไหนบ่ได้เลยได้เรือจะบันไปที่
เดี๋ยวเราลองกินน้ำนะครับสิ นะครับ ตรงนี้จะแจกน้ำนะครับ ตรงนี้น้องตองชอบมากเลยนะครับสิ ตรงนี้
โตเกียวจ้า
อ๋อโตเกียวเหรอครับ
จ้า
โอ้ โตเกียว นึกว่าขนมเบื้อง โตเกียว <laughs>
ย่างเขาคิว ตัวย่างที่ดี
เดี๋ยวต่อแถวก่อน เดี๋ยวเราต่อแถวก่อน โอ้โหแถวยาวแท้ผล ตั้งแต่โน่นมาเลย เด็กๆเขาก็ชอบนะครับ น้องตองเขาก็ชอบนะครับไอจี มาดูกันวิธีทำก่อนครับสิ มาดูวิธีทำก่อน อ๋อ นี่นะครับ น่ากินน่ากินครับสิ แถว ดูแถว จากถนนมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คงจะนานอยู่นะครับสิ มันก็นานอยู่นะครับสิต้องรอนานอยู่ นะครับ นะครับ ทำได้ทีละสามชิ้นนะครับสี่ทำได้ทีละสามชิ้น แล้วก็ใส่ไข่ด้วยครับสี่ ใส่ไข่ด้วย ครับนี่ก็จะเป็นขนมโตเกียวนะครับ อันนี้ชิ้นใหญ่นะครับสี่ ครับนี่ก็คนเยอะมากครับสี่ คนเยอะมากเลย ดูรอบๆกันครับสี่ดูรอบๆ มันเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตรงโน้น แล้วก็เข้าแถวยาวเลยนะครับเข้าแถวยาวโน่นนะครับ จัดคิวเป็นแถวครับสี่
ไม่ลองไม่ลองไปต้มไหม
โอ้ยลุงหมาก็อยากจะได้โตเกียวนะครับแต่ว่าแถวยาวมากเลยนะครับสี่ ตั้งแต่ถนนนู่นนะครับ นู่นนะครับสี่ ตรงนี้จะเป็นขนมจีบนะครับ จีบนะครับ อืม ไปดูอันนี้ก่อนครับ
ตื้อ
นี่ขนมอะไรครับเนี่ย
ปลาท่องโก
อ๋อปาท่องโก๋
เพิ่นทำเป็นเกี๊ยวค่ะ
อืม ครับอ๋อ
นี่เราขออนุญาตถ่ายแป๊บนึงนะ นี่นะ
ครับนี่ก็ปาท่องโก๋ครับ
แอนแฟมิลี่ค่ะแอนแฟมิลี่นะคะ
อืม
โอ้ลุงวางก็ไม่แอบซุ่มมึงซุ่มบึง
<chuckles> เออก็อยากจะรู้วิธีเขาทำ
อยากจะรู้วิธีนะจริง
ครับเผื่อ
อ๋อเผื่อเรียนรู้ไว้ใช่ไหมคะ
เออครับผมเออ อืม อาครับอันนี้ก็อ้าวนี่นะครับ
ค่ะ
<chuckles> ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่ก็ปาท่องโก๋นะครับสิ
ค่ะปลาท่องโกกรอบนอกนุ่มในนะคะ
อ๋อ ครับผมหอมจังเลย
อร่อยมาก
เออครับ
ลองชิมไหมคะ
อ๋อครับขอบคุณครับอา อือ อาๆโอ้โฮนี่นะครับ
ทำไมจะได้ถุง
อืม
มีถุง
อ๋ออันนี้ก็ช่วยกันอย่างดีเลยนะครับ FC เออ หอมกรอบนุ่มในครับ FC นี่นะครับอันนี้ก็เผื่อเราจะได้ทำนะครับ FC
อันน่าจะได้เกียวเกียวแล้วนุ่มใน
โอ้ <chuckles> เออ อาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อร่อยจริง
เออ อาคุณ FC นะครับวิธีทำเดี๋ยวมาดูวิธีทำก่อน อา อ๋อ
อย่าลืมนะรออยู่นะเกียวเกียวน่ะ
โอ้ มีใส่แป้งด้วยครับ FC
มันขากบอกเกียวเกียวน่ะ
เออ
นี่
นี่นะครับวิธีทำนะครับ FC
เกียวเกียวรอก่อนนะคะ
เออ
มันก็ง่ายมันก็ง่ายมันก็เฮ็ดง่ายจ้ะมันก็เร็วอายายสายเกียวเกียวนี่
อ๋อ อ๋อแล้วเราก็ตัดด้วย
มันบ่ว่างก็จะเฝ้าลง เนาะ
อ๋อ
ไม่เอาไม่เอาทำเหมือนเดิมนี่เนี่ย
อืมๆๆ
มันเละ
อ๋อแล้วก็ตัดเป็นชิ้นก่อน เออนะครับ FC
เฮ็ดแบบเดิมนี่นะ ตัดกับบ่ทอกันล่ะ
อ๋อ
เจ้าบ่ทันได้
อืม
มาอันนั้นนะ มาเป็นหยังมาเป็นหยังเดี๋ยว
อืม
แล้วก็แล้วแล้วแล้วก็แล้วแล้ว
โอ้ก็ทำขายได้เลยครับ FC
เกี่ยวน้อยเฮ็ดเกี่ยวใหญ่ เพราะว่าเพื่อมาลงนี่แหละไง
อืม กลิ่นหอมๆ
ปูดอีดปีด กำลังหัดทำคนกำลัง
เออนี่นะครับก็มีตอนที่สำเร็จแล้วครับ FC เดี๋ยวเราอาจจะชิมดูเออ กลิ่นหอมๆครับผม
นุ่มในนะ
นี่เดี๋ยวผมจะกินดู <chuckles>
เอาระวังเจ้าคือใด
อ้าวนี่ไงนี่เอาเม
ขอนี่ค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน อื้อฮือ โอ้จริงๆหือ
ใส่ละใส่ใส่อ่ะ มีแนว
อืม
นั่นถุง
โอ้แซ่บอีหลีครับ FC ปาท่องโก๋ ลุงหว่างจะดูวิธีทำด้วย เดี๋ยวลุงหว่าง จะขายปาท่องโก๋ เพราะว่ามันทำ ก็ง่ายอยู่นะครับ FC แล้วก็ทอด แซ่บแซ่บแซ่บครับ FC ตอนนี้เราก็จะมาดูปาท่องโก๋กันก่อน นะครับ ดูแม่น้องมิ้วก่อนนะครับ FC เข้าแถวแล้วครับเนี่ย
เอาเราแจกของเราแล้วเราก็
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหม
มา ใช่เราก็ทานเขาแล้วเราก็ไปรับทานเขาเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ถูกเดี๋ยวผมก็จะเข้าเหมือนกัน มาดูหลายรอบแล้วนะซาลาเปา <laughs> อ่ะ เรียงคิวเรียงแถวนะครับสี่ซาลาเปา นะครับ FC นะครับพอลุงหว่างเข้าแถวทีไรนะครับมาครึ่งทางมานี้ก็หมดก่อนนะต้องรอนึ่งอีกนะครับ FC โน่นนะครับยังนึ่งอยู่นะครับ FC พอลุงหว่างเข้ามา3 ครั้งแล้วครับ FC เข้ามาทีไรมาครึ่งทางหมดมาครึ่งทางหมดลุงหว่างก็ต้องยืนอยู่ตรงนี้นะครับครึ่งทางก่อนนะครับ FC มีการลักครึ่งทางนะครับ FC พอเรา มาถึงนี่ก็ มาถึงครึ่งทางก็ หมดแล้วนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะต้องรอนะครับต้องรอก่อน นะครับ FC เราต้องยืนรอตรงนี้นะครับพอเวลา ให้ นึ่งสุกเราก็จะได้นะครับ FC เราต้องได้รอจริงๆนะครับ FC นึ่งไม่ทันครับ FC นึ่งไม่ทันอันนี้ลุงหว่างเข้าเรียงคิวจะเอาไปให้น้องตองนะครับ FC ตอนนี้ก็ แม่ค้าเขาก็กำลังจะนึ่งอยู่ครับเพราะว่านึ่งไม่ทันนะครับ FC นะครับ การนึ่งไม่ทัน เราจะรอเอาซาลาเปา ให้น้องตองนะครับ FC เอา <laughs> เข้าแถวนานแถวบาทนี่ อืม ทีนี้หนึ่งมันทันจริงๆเดี๋ยว ลุงบ่าวก็ไม่กล้าออก ลุงบ่าวก็ไม่กล้าออกนะครับสิเพราะว่าถ้าออกไปแล้ว เดี๋ยวคนจะลัดคิว เดี๋ยวก็ไม่ได้อีกนะครับสิ เออคิวก็หายแล้วบาทนะ
คิวหายเลย
<laughs> คิวก็หายเลย ทุกคนต้องยืนรอ ทุกคนต้องยืนรอกันนะครับสิ นู่นนะครับหม้อก็ 6-7 ใบเพื่อ FC นะครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวกันหมด แป๊บเดียวหมดนะครับ FC นะครับก็เรียงคิวนะครับ FC นะครับ เรียงคิวเลย เรียงคิวเลยนะครับ FC วันที่รอคอยก็มาถึงนะครับ FC นะครับผม วันที่รอคอยแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ FC
บอกให้มาเข้าแถวว่ามาเนาะ
ซาลาเปาครับขอบคุณมากครับ
อยากเห็นตำรวจมาเข้าแถวนี่นะ
โอเค ตรงนี้ก็แถวยาวนะครับขนมจีบนะครับ FC
แลกเขาจี้ได้ปะเนี่ย
นะครับ แถวยาวแถวยาวครับ FC